มีนัยยะสำคัญว่ากลุ่มผู้ป่วยหนักในตอนนี้เนี่ย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือเขาไม่ได้รับการฉีดวัคซีน นะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มที่เปราะบาง นะครับ ในผู้ป่วยสีเหลืองเนี่ย ที่ โรงพยาบาลสนามของเราตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลสนามสีเหลืองแล้วนะครับเนาะ แล้วก็จะมี บางส่วนก็จะเป็นสีแดงด้วย ในผู้ป่วยสีเหลืองที่อยู่ที่โรงพยาบาลสนามเนี่ย แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้ฉีดวัคซีน
โอ้โฮ
นะครับ
ตัวเลขน่าสนใจมาก
ครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าถ้าเราเร่งการฉีดวัคซีนได้มากเท่าไหร่ ก็หมายถึงว่าเราจะไม่มีผู้ป่วยหนักมาก
อือฮึ
ครับแล้วแล้วสีเหลืองที่ที่มีอยู่ตอนนี้มันมันมีโอกาสที่จะขยับเป็นสีแดงเยอะไหมครับ
นะครับ โดยสัดส่วนทั่วไปเนี่ยสีเหลืองก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีแดงก็จะประมาณไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น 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 เป็นปกติ
อืม
นะครับ
โอเค ขอบพระคุณครับ ขอบคุณ
ข้อมูลก็ได้ว่าตกลงได้ข้อสรุปยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวผมโทรให้ก็ได้ขอเบอร์มาเถอะ อ๋ออ๋อเออเออก็ดีเหมือนกันงั้นผมจะ
อ๋อ เอาดีทิกกับ อี เค จี ที่ไอซียูสาม
ไหน ว่างเหรอ ไปเลย